ช่วงคุยข่าว สนับสนุนโดย ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน ยาจุดกันยุงห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
ในช่วงนี้รายการข่าวลูกทุ่งนะครับมาพูดคุยกับนักร้องและผู้บริหารค่ายเพลงนะครับถ้าพูดถึงค่ายชัวร์ออดิโอในสมัยก่อนเราจะบอกได้ว่าเป็นตำนานของวงการลูกทุ่งครับแต่ว่าวันนี้เลือดใหม่และก็การบริหารในทิศทางใหม่จะเป็นอย่างไรในสังกัดของชัวร์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์วันนี้นะครับรายการข่าวลูกทุ่งได้รับเกียรติจากผู้บริหารของค่ายชัวร์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์นะครับในยุคพศใหม่นี้ครับคุณโรม โรจนะมาพร้อมกับสามสาวนะครับจากค่ายชัวร์มากันเรียกว่าทำให้รายการของเรามีสีสันมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับยินดีต้อนรับน้องอ้ำนันทิยาน้องยิ้มสุธิดาและก็รวมทั้งน้องใจแก้วสู่รายการข่าวลูกทุ่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทั้งสี่ท่านเลย
โอ้โห
สวัสดีครับ
ทำให้เวทีของเราพรึบพรับไปด้วยสาวงาม
อืม
และคุณแม่ของสาวงาม
ยัง
ฮะ
ยังยังไม่เป็นคุณแม่
ยังไม่ถึงรุ่นนั้นเหรอ
ยังค่ะ
เดี๋ยวต้องถามพี่โรมครับวันนี้มาพร้อมกับสาวๆนี่เป็นเลือดใหม่กรุ๊ปใหม่ของชัวร์
ถึงแม้ว่าสรีระจะเหมือน
ครับผม
นะครับชัวร์ในยุคใหม่นี้นะครับจะต่างกับชัวร์ออดิโอสมัยก่อนนี่ยังไงบ้างครับสำหรับการบริหารงาน
อ๋อครับก็อย่างเห็นได้ชัดก็คือวิธีการทำงานนะครับ
ครับ
รวดเร็วแล้วก็ตามสมัยนะครับส่วน ผลงานเพลงหรือ จังหวะ ของดนตรีอะไรเงี้ยก็จะเป็นลูกทุ่งแท้ๆตามสไตล์ของชัวร์
ครับ
อืม
เหมือนเดิมนะครับซึ่งซึ่งเน้น
อ๋อ ครับผม
ตัวเพลง เป็นอย่างมากในการทำงานแต่ละชิ้นของของเรานะครับ
ครับคือแสดงว่าคุณภาพเพลงเนี่ยยังคงมีอยู่เพราะว่า
อืม
นะฮะ
มีชื่อการันตีว่าเป็นชัวร์นะ
ชัวร์ครับ
ค่ะ
อ่าเราต้องชัวร์จริงๆแต่นี่ในส่วนของคนเบื้องหลังในการทำเพลงในส่วนของโปรดิวเซอร์นักดนตรีอาจารย์นักแต่งเพลงเนี่ย
ผม อืม นะฮะ
นะครับยังอยู่กันครบไหมครับหรือว่าจะมีเลือดใหม่เลือดเก่าผสมกันยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วทั้งครูเพลงแล้วก็คนแต่งเพลงเนี่ยก็จะเป็น ทีมงานเดิมนะครับก็จะมี
ครับ
เมตตาหรือก็จะมีผลงานเนี่ยให้กับทางชัวร์มาโดยตลอดนะครับ
อ๋อ
ส่วนแนวเพลงหรือ สิ่งที่ได้รับมาใหม่ๆเนี่ยก็จะมี ศิลปินแห่งชาติบางท่านที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับ
ครับ
ค่ะ
เอ็นดูกับทางชัวร์นะครับให้เพลงมาครับอย่างของตุ้มซึ่งอาจจะเดี๋ยวมีจะบอกในในอีกทีหนึ่ง
ในเร็วๆนี้
เร็วๆ
ฮะ
นะเออ
นี้
ครับผม
ชุดหน้านี้เห็นบอกว่าจะได้เพลงของครูมาหลายเพลงเลย
อืม
ครับผม
เออ
นะฮะตลอดต้องเด็ดแน่นอน
<coughs> ครับ
อ่า ค่ะอันนี้ก็คือเป็นคร่าวๆนโยบาย
นะฮะ
ฮะ
ของทางบริษัทที่เปลี่ยนถ่ายจากชัวร์ออดิโอมาเป็นชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์อืม
Entertainment ครับผม
ครับอืม
นะคะณตอนนี้พี่ป้อมขออนุญาตเรียกพี่ป้อมแล้วกันนะคะเอ่อเข้ามา
ได้ครับ
บริหารชัวร์
ฮะ
เอนเตอร์เทนเมนต์ได้ได้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่นะคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ย ประมาณ ถ้ากุมภานี้แล้วน่าประมาณเกือบหนึ่งปี
เกือบหนึ่งปีแล้ว
อืม
ครับผม
อืม
จริงๆแล้วทางผมเนี่ยเข้ามาเป็นที่ปรึกษาทางตอนเป็นชัวร์ออดิโอในปลายๆแล้วก็ได้เปลี่ยนเป็นชัวร์
ครับ
เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ช่วยเป็นที่ปรึกษามาในระยะหนึ่งที่จะทำให้การทำงานของบริษัทเนี่ยเต็มรูปแบบ
อืม
ครับ
ของการทำงานซึ่งจริงๆแล้ว ค่ายเพลงที่จริงแล้วคำว่าค่ายเนี่ยมันก็จะเป็น มี ลูกในค่ายเยอะแยะอะไรเงี้ยการทำงานก็จะเป็นลักษณะแบบเดิมๆเนี่ยก็จะทำให้การดูแลไม่ทั่วถึงก็เลย
อ่าฮะ
อ๋อ
ต้องเอาระบบการทำงานที่เป็นบริษัทมากขึ้น
ครับ
แต่การดูแลศิลปินเนี่ยก็จะต้องเป็นระบบแล้วก็มีระเบียบมากขึ้นแต่จริงๆแล้วให้ความอบอุ่นที่ทั่วถึง
อืม ค่ะ
มากกว่า คำว่าพ่อแม่เนี่ยการดูแลเนี่ยอาจจะ
อืม
ลูกที่ที่โตกว่าหรือลูกที่งองแงกว่า
อืม
แต่บริษัทเนี่ยก็จะเหมือนกันก็คือว่าจับแต่ละคนมามีคนดูแล
อ๋อคือเรียกว่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นระบบมากขึ้น
แต่ละรูปแบบ ถูกต้องครับ
อืม
นะฮะหลังจากที่อาจจะแบบสมัยก่อนอาจจะแบบดูแลกันแบบใกล้ๆเหมือนครอบครัว
ถูกฮะ
อืม
นะฮะเพื่อที่จะทำให้บริษัทนั้นโตมากขึ้น
ฮะ
อืม
ต้องถามคนนี้เลยน้องอ้ำน้องอ้ำนี่อยู่มาตั้งแต่สมัยชัวร์ออดิโอจน
อืม
ใช่
อ่า
มาถึงชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์การ
ค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงอะไรความรู้สึกก่อนอย่างที่พี่ป้อมบอกว่าเราดูแลกันมีหลักการมีหลักเกณฑ์มากขึ้นจริงไหม
จริงค่ะก็คือด้วยความเหมือนมีการขยับขยายมากขึ้นแล้วก็เหมือนมีมุมมองใหม่ๆที่ว่าเราจะทำอย่างไรให้แบบว่าการดำเนินงานของเราได้รวดเร็วมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนมีบุคลากรใหม่ๆเข้ามาเพิ่มมาช่วยงานด้วยค่ะ
อืม อืม อ๋อนะฮะแล้วก็วันนี้สองสองสาวนี่เป็นเลือดใหม่ใช่ไหมพี่ป้อม
อืม สองสาวนี้น่าจะเป็นเลือดใหม่
ครับผม
นะฮะอ่าน้องยิ้มน้องยิ้มนี่ทันออดิโอไหม
นะคะ
อ่าเป็นชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์แล้วค่ะ
เป็นเออเป็นชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์
อ่
แต่ก็
แล้ว
า
ยังทันอยู่ไปปลายๆ
ยังทันอยู่ไปปลายอยู่นะ
ใช่ค่ะ
อืม
ครับส่วนใจแก้วอันนี้มาเป็นแบบเอนเตอร์เทนเมนต์เต็มตัวเลย
ค่ะมาเป็นชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ
นะครับวิธีการคัดเลือกนะครับนักร้องเก่าที่มีอยู่นะครับที่เขาจะตามมาอยู่นะครับกับนักร้องใหม่นะครับส่วนผสมของของชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์นี่จะแบ่งสัดส่วนยังไงบ้างครับ
อืม อืม
อ๋อจริงๆแล้ว <coughs> นักร้องที่ได้ทำงานกับทางชัวร์มานะครับ
ครับ
รวมทั้งคนที่อยู่เดิม
ค่ะ
ไม่ไม่เรียกว่าเก่าหรือใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
อ่าที่เดิม
ก็คือ
อืม
เดิมแล้วก็ ที่มีผลงานแล้วก็ไม่มีผลงานที่บางทีเนี่ย มันมันต้องยึดหลักความจริงว่ามันมันต้องค่อยๆ ทำแต่ละเบอร์ออกมานะครับอยู่ที่
ครับ
<coughs> ตลาดในช่วงนี้เนี่ยเขา ต้องการ เพลงอะไรบ้างอะไรนะครับส่วนที่จะต้อง
อ๋อ
อืม
ทำผลงานเนี่ยทั้งชัวร์ เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับต้องใช้คำนี้ว่าชัวร์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์เราเตรียมงาน
ครับ
ไว้นะครับของสำหรับทุกๆคน
อืม
ค่ะ
อย่างสามสาวนี่เราก็เตรียมงานไว้ว่าควรจะต้องเป็นแบบไหน
อืม
นะครับเราก็ต้องดูทั้งรูปแบบดูทั้งการตลาดวันนี้ว่าอะไรที่เหมาะสมนะครับ
อืม
อืม
ครับ
แต่ส่วนที่เป็นศิลปินที่ต้องออกอัลบั้มเต็มเนี่ยก็จะ
ฮะ
ค่ะ
มีอย่างเมื่อปีที่แล้วที่ผลงานก็จะมีสนอำพันธ์
อ่า
อืม
มี
มีชัยโย
อ่าพี่ชโยนี่นี่จะออกไปแล้วแต่นี้ตอนตอนตอนปีที่แล้วนี่จะมีแค่สองเบอร์ก็คือ
ได้ออกไปแล้วอืม ครับ
มีสาวแย้อ่า
สาวแย้จติยาโอ้
คนฟังเอ๊ะทำไมสาวแย้มันมันมีที่มาเยอะคุยวัน
อืม
อ่า
ค่ะ
นี้ก็อาจจะ
ครับ
หมดเวลาก่อน
ก็เรียกว่าเป็นชื่อสะดุดหู
เออเคยมาเยือนในราย ใช่แล้วเคยมาเยือนใน
อ่า
อ่า
รายการข่าวลูกทุ่งเราด้วย
ครับ
ใช่นะครับ
อืม
ก็ซึ่งเพลงตอนนี้ก็จะได้อาจารย์สวัสดิ์สารคามมาทำดนตรี
ค่ะ
ซึ่งสนุกสนานในในเพลง
เออ ลำซิ่ง
สาวเลยอ่า
ลำซิ่งสาวเลย
อืม
ยังรอ
ยังรอนะ
สาวเลยยังรอ
นะครับในในสไตล์ของอาจารย์สวัสดิ์สารคามซึ่งท่านก็ให้
อืม อืมนะครับ
ความเอ็นดูกับตัวนักร้องเองและทางค่ายเองก็
อืม ครับ
ทำดนตรีให้สนุกนะ
ครับ นักร้องตอนนี้ที่อยู่ในสังกัดนี้นับได้ไหมฮะ
นับได้ไหมครับก็คิดว่าเบอร์ที่ที่ที่จะมีผลงานใกล้ๆก็ประมาณสิบเอ็ดหรือสิบสองคน
โอ้โ
อืม
ครับ
หในปีห้าเจ็ดนี้นะฮะ
ครับ
มีวางแผนเอาไว้แล้วล่ะประมาณสิบเอ็ด สิบสองเบอร์เนี่ย
ฮะก็ถ้าวางแผนไว้วางแผนไว้เนี่ยที่จะออกอัลบั้มเนี่ยก็ประมาณหกคนเจ็ดคนนะ
อ๋อนะครับแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกว่าทำงานข้ามปีกันมาต้องถามน้องๆก่อนน้องอ้ำเนี่ยอันนี้แน่นอนเขา
อืม
อืม
เขามีดีกรีเป็นนางองค์นางเอก
ฮะ
ต้องวางภาพเขาปรับลุคเขายังไงบ้างไหมครับพี่ป้อม
ก็ต้องดูผลงานของเขาความถนัดด้วยนะครับของตัว
อืม
อือฮะ
ตัวน้องเองเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วอ้ำเนี่ยก็จะมีผลงานแสดงเนี่ยหลายเรื่อง
อ่าใช่
หลายหลายออกมาเนี่ยแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบ
ค่ะ
ครับ
อืม
ของผู้ชม
ฮะ
ได้รับบทที่ที่เหมาะกับตัวเขาแล้วก็
อืม
อืม
บท หลายๆบทที่
ครับ
ค่ะ
ที่ออกมาแล้วเนี่ยผู้ชมก็ให้การต้อนรับนะครับ
ครับ
อืมประทับใจ
แต่ส่วนผลงานเพลงเนี่ยจริงๆแล้วเราก็จะหนีไม่ได้ว่าตัวเขาคือนักร้อง
นักร้อง
ลูกทุ่งนะ
อืม
ค่ะ
ครับซึ่งเสียงเพลงแล้วก็เพลงในอดีตของอ้ำเนี่ยก็จะดังเกือบทุกเพลง
อืม
ไม่ว่าในเมืองไทย
อืม
หรือเพื่อนบ้านของเรานะครับ
ครับอืม
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มีผลงานเพลงเนี่ย ไว้เป็นหลักนะครับส่วนที่จะวาง ตัวตัวเขาในการแสดงอะไรเนี่ยก็ต้องมีตามมา
อ๋อก็ต้องมีมาอย่าไม่ทิ้ง
เพราะตัวน้องมีความชำนาญในเรื่องต่างๆที่ที่ที่พร้อม
อืม
นะครับ
หลากหลายเนาะอ่าแล้ว
ฮะครับ
อืม
ถามน้องอ้ำเป็นยังไงบ้างหายไปจากการร้องเพลงกันนาน
ค่ะ
มัวแต่ไปหลงระเริงการแสดงแสดงอยู่จริงเปล่า
<laughs> ก็เป็นช่วงหนึ่งอะค่ะเพราะว่า
อ่า
ด้วยว่าเอ่อมีการเตรียมงานด้วยพอเตรียมงานจะจะเสร็จปุ๊บก็มีการเปลี่ยนแปลงว่าจะเอา concept นั้น concept นี้แล้วก็พอถึงเวลาก็มีละครเข้ามาค่ะก็
อื ม อ๋อ
อืม
เลยต้องเทคิวให้กับละครก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยังไม่เสร็จสักทีหนึ่งแล้วในปีนี้ได้ได้ฟัง
ค่ะ
ได้ฟังไหม
ป่ะ
ได้ฟังกันแน่นอนค่ะต้องให้เจ้า
อ๋อ
อ่
นาย
เอ
า
confirm
อ อ
ก็คือในวันพรุ่งนี้ก็คือมีการนัดคิวกันว่าจะไปเข้าห้องอัดแล้วก็เตรียมอัดอัลบั้มซิงเกิลใหม่
อืม
เออ
ได้ฟังกัน
นี่
เป็น
แน่นอน
แน่นอนเลย
แนวไหนคะบอกได้ไหม
เป็นแนวสนุกแน่นอนค่ะแล้วก็มีเพลงช้าๆซึ้งๆให้ฟังกันด้วยแต่ว่าจะมี
อ่า
secret ตรงที่ว่าอ้ำอาจจะเป็น look ที่แบบโตมากขึ้นเพราะว่าอัลบั้ม
เออ
อืม
ชุดที่แล้วเนี่ยเป็นวัย teen
ไปทีนไง
อ่าใช่
ค่ะตอนนี้เริ่มไม่ teen แล้วนะ
ไม่ทีแล้วนะฮะ
โต
อ่ะ
มาหลายมามาหลายปี
ขึ้นมาสักครึ่งปีก็แล้วกันเนาะ
อ่ะ
<laughs> เออแล้วน้องยิ้มล่ะคะน้องยิ้มจะเป็นยังไงบ้างอัลบั้มเต็มได้มีไปแล้ว
ค่ะ ใช
ใช
นะครับหนึ่
ครับ
่ค่ะ
ง่ชุดเต็มๆเลยกดดันไหมกับการมาเป็นศิลปินใหม่แล้วก็ต้องมาอยู่กับสังกัดของชัวร์ที่เป็นโอเขาเป็นตำนานระดับตำนาน
หนึ่งชุดเต็ม
ค่ะ
เลยนะค่ายเนี้ยอืม
อืม
ค่ะก็กดดันนะคะแต่ว่าคือพี่ๆทีมงานทุกคนแบบเป็นกันเองมากก็คืออยู่กันเหมือนครอบครัวค่ะ
อืม
ก็มีอะไรก็ ช่วยช่วยแชร์กันแล้วก็แสดงความคิดเห็นได้
อื
อืม
ค่ะ
มนะคะ
แล้วพี่พี่พี่อ้ำแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
พี่อ้ำเหรอคะส่วนมากก็จะแนะนำเรื่องการแบบว่าร้องเพลงนะคะแบบการอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วย
ค่ะ
อืม
ช่วยให้คำปรึกษาค่ะ
ครับ
อืม
นู่นอันนี้เป็นเบอร์ล่าสุดอีกคนหนึ่งนะคุณป้อม
ๆอืมครับผม
น้องใหม่ล่าสุด
น้องน้องเอ่อน้องใจแก้วนะฮะ
น้องใจแก้ว
ภาพลักษณ์ของน้องใจแก้วที่ออกจะเป็นยังไงสมมุติว่าน้องอ้ำเนี่ยจะเป็นแบบนี้น้องยิ้มเป็นแบบนี้แล้วใจแก้วนี่ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะก็อยู่ในวัย
อืม
เออจะคล้ายๆ
ใกล้ๆกันอะไรเงี้ย
อืม
กับยิ้มไหม
เออ
ไม่ไม่ไม่คล้ายครับ
ค่ะ
อืม
มันจะ เน้นที่คุณภาพเสียง
อืม
ที่ที่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นะฮะการร้องเพลงที่มีพลัง
เพราะ ใช่ฮะเพราะตัวน้องเองเนี่ยแกผ่านเวทีประกวด
ทรงพลังอะไรอย่างเงี้ย
มามากแล้วก็
อืม
อืม
ถือว่าเป็นมืออาชีพคนหนึ่ง
ครับ
จะบอกว่าเป็นมือใหม่เนี่ยไม่ได้
อืม
นะครับ
อ๋อ
คำว่านักร้องลูกทุ่งเนี่ย มันต้องเน้นที่คุณภาพเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เริ่มต้นคุณจะมาเรียนถามว่าเอ้ยคุณเรียนร้องเพลงสามเดือนเหรอไม่ใช่
อืม
ตั้งแต่เกิดเลย
อ๋อ
เออ
นักร้องลูกทุ่งเนี่ยมันจะต้องมีผล
อืม
พวงมาจาก กำเนิดของเขาเลย
อ่า
อืมเหมือนสายเลือดอะ
เสียง
อ่าฮะ
เนาะ
ฮะเสียง
เอออยู่ในสายเลือดเลย
ความชอบอะไรเงี้ยเพราะ
ครับ
ใจรัก
นักร้องลูกทุ่งไม่ได้เป็นง่าย
ครับ
อืม
อืม
ๆมันต้องฟันฝ่า หลายๆอย่างขึ้นมานะครับ
อืม นี่
อืม
ตัวนักร้องเองเนี่ยต้องมีคุณภาพก่อน
ครับ
อืม
อืม
เราจะไม่เคยถามเลยว่าเขาเนี่ย หัดร้องเพลง
อืม
มากี่วันแล้วกี่
เออ
อ่า
เดือนแล้วไม่มีครับ
อืม
ไม่มี
วงการลูกทุ่งเนี่ย ก็จะถามเลยร้องเพลงอะไร
อืม
เออ
แค่นั้นเองไม่มีใครถามว่าร้องเพลงมากี่วันกี่เดือนแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นนักร้องลูกทุ่งเนี่ยคุณภาพแล้วก็ต้องเป็นมืออาชีพ
อืมต้องถามใจแก้วผ่านมากี่ปีแล้วสำหรับการประกวดของหนู
ครับ นะฮะ
ก็ผ่านมาตั้งแต่อายุเก้าขวบอะค่ะ
โอ้โหเห็นไหม
เออนับเวทีไม่
นาน
ค่ะ
ถ้วนค่ะ
นานมากเลยเก้าขวบมันคือคือมันอยู่ในสายเลือดนะอย่างที่พี่ป้อมบอกเมื่อกี้
ก็ ใช่
ฮะ
นี้เนาะเออ
ค่ะ
อืม
วันที่เขาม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 า test เสียงนะคะตอนนั้นพี่ป้อมได้เป็นคัดเลือกเองด้วยไหมฮะน้องใจแก้วเนี่ย
ช่วงแรกนี่ไม่ไม่ไม่ได้คัดเลือก
นะเขาเขาเขามีทีมงานนะ
นะครับมีมีเจ้าหน้าที่ดูหา
อ่า
แล้วพอมาเจอพี่ป้อมวันแรกยังไงบ้างอ่ะเราพูดหน่อย
ดูมา
ก็มาเจอพี่ป้อมวันแรกก็ก็ดีใจค่ะที่ได้ ได้เจอเจ้านายค่ะ แล้วก็เจ้านายก็คือเป็นกันเองมากค่ะ แล้วก็
อืม
มีอะไรก็บอกมีอะไรก็ช่วยเหลือค่ะ
อ๋อ
อื ยิ้มล่ะคะผู้บริหารท่านนี้เป็นยังไงบ้างคะ <laughs> ดุไหมคะ
ใจดีมากค่ะแล้วก็ช่วยเหลือดีมากเลยค่ะ
เออ
อืมนะครับช่วยเหลือด้านไหนฮะ
ก็หลายเรื่องเลยค่ะทุกด้านเลย
หลายเรื่องเลย <laughs> ทุกด้านเลยก็เป็นเป็นเหมือนเหมือนเหมือน
เป็นเหมือนพ่อ
เหมือน
เจ้า
เป็นเหมือนแบบ
พ่อ
เนาะ
หรือเปล่า
เป็นพ่อคนที่สองเลยก็ว่า
อ๋
ใช่
ได้
อ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
บริษัทเราเนี่ยมันไม่ได้ได้ใหญ่ใหญ่มากนะครับ
อืมฮะ
ตัวศิลปินเองเนี่ยก็จะมีคนดูแลอยู่แล้วของของแต่ละคนแต่เผอิญเนี่ยเรา
อ๋อครับ
ให้คำแนะนำ อย่างตรงไปตรงมามากกว่าว่าเขาควรจะทำอะไรในตัวเขาเอง
อืม ครับ อืม อ่าฮะ
บางทีศิลปินเนี่ย คำว่าศิลปินเนี่ยมันก็จะมีความคิดความอ่านของเขาเอง
ครับ
อืม
นะครับ แต่มันไม่ไม่ได้ลงล็อกในตัวที่เขาจะต้องเป็นเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ค่ะ
ต้องมีคนแนะนำชี้นำทางว่าคุณควรจะต้อง
เป็นแบบนี้
ณเวลานี้คุณควรจะทำอะไร
อ๋อ
อืม
คำว่าศิลปินเนี่ยเขาก็จะไปเรื่อยเพราะเขามีจิตใจที่จะเป็นศิลปิน
ฮะ
ค่ะ
นะครับถ้าไม่มีใครชี้นำก็จะเหมือนผู้จัดการ
อืม อืม
พี่เลี้ยง พี อาร์ ต่างๆคนดูแล
อืม
ครับ
หลายๆคนที่เข้ามาช่วยดู
ก็เหมือนก็ต้องประคองกันไปนะในการชี้ทางแล้วก็
ถูกต้องฮะ
น้องๆได้เป็นน้องๆรุ่นใหม่ด้วย
อืม
นะถ้าเกิดว่ามีคนนำทางดีก็จะไปรอดฝั่ง
ฮะ
ในการเป็นศิลปินมืออาชีพแล้วก็หากินอยู่ในเส้นทางนี้ยาวนาน
ครับผม
ทีเดียว
อ่าเนี่ยคำนี้ผมผมให้ให้น้องๆเขามีความรู้สึก
ครับ
คำว่ายาวนาน
อืม
มันดังได้ภายในวันเดียว
อ่า
แต่วิธีไหนไม่รู้
อืม
ครับ
แต่ถ้าคุณมีคุณภาพมีมาตรฐานก่อนอันดับแรกเนี่ย
อืม
อืม
ค่ะ
คุณจะอยู่คู่กับอาชีพนี้ไปได้อีกยาวนาน
ยาวนานอืม
อืม
ใช่ฮะ
เช่นเดียวกัน
ฟังฟังแล้วคือพี่ป้อมเนี่ยจะเน้นในเรื่องของคุณภาพผลงานนะคะที่จะออก
อืม ใช่
ครับ
มานะคะภายใต้สังกัดของชัวร์
นะฮะ
ครับ
ใช่
เอนเตอร์เทนเมนต์
และจะเป็นค่ายที่ครองใจแฟนๆอีกยาวนานเช่นเดียวกันครับวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งในช่วงคุยข่าวต้องขอขอบพระคุณศิลปินรับเชิญและผู้บริหารนะครับจากค่ายชัวร์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์เป็นค่ายน้องใหม่ที่บอกว่าต้องบอกเป็นค่ายเดิมที่มีกระแสความแรงและก็เป็นที่จับตามองกับบรรดาแฟนๆคอเพลงลูกทุ่งในพศนี้อย่างแท้จริงครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณโรม โรจนะนะครับน้องอ้ำนันทิยาน้องยิ้มสุธิดาและน้องใจแก้วขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ับ
ขอบพระคุณทั้งสี่
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่ป้อม
ท่านเลยค่
ขอบคุณ
ครับ
ะ
กลับมาติดตามรายการข่าวลูกทุ่งได้ทุกวันจันทร์ถึง
ครับ